นี้เราก็มาวัดระฆังนะครับผมโคสิทธารามนะครับผม นะฮะเดี๋ยวเราจะไปทานข้าวกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปเช่า พระกันนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศ ด้านข้างวัดนะครับก่อนที่เราจะไป ตลาดหลังวังเนาะ นะครับ เราก็จะจอดรถที่อาคารด้านนี้นะครับจะมีที่จอดรถนะครับ เราก็จะเดินข้างๆวัดมานะฮะ นะครับเราก็จะมีด้านนี้เป็นท่าเรือนะครับถ้าตรงไปด้านเนี้ย ขึ้นจะเป็นท่าเรือนะครับ เดินข้ามมาเรื่อยๆนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นโรงเรียน โรงเรียนสตรีวัดระฆังนะครับผม นะฮะก็ขึ้นจากท่าเรือได้นะครับ ก็ไปตอกเข้าไป นะฮะตรงนี้เขาเรียกตลาดหลังวังนะครับ ลักลองมารถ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 มา ถ้าตรงนี้ตุ๊กๆก็จะเข้าได้นะครับ เราก็จะผ่านโรงเรียนอนุบาลสุ ภัทรานะฮะ ไปนะครับเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยก็จะ เดี๋ยวเราเจอเองเพราะเป็นทางบังคับอยู่แล้วนะครับเพื่อจะไปตลาดหลังวังเนาะ ก็บรรยากาศก็จะดีนะครับน้องๆก็จะมาถ่ายรูปกันอะไรกันนะครับ ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาถึงใน ซอยของตลาดหลังวังแล้วนะครับ นะครับเดี๋ยวผมก็จะพาเพื่อนๆชม บรรยากาศไปเรื่อยนะครับ
หนักเลยครับเนี่ย
<laughs> วันนี้เป็นวันเสาร์นะผู้คนก็จะ เยอะเป็นปกติตลอดอยู่แล้วนะครับผม ที่นี่มีชาวต่างชาติมาด้วยนะครับ แล้วก็จะมี ในซอยนี้ก็จะมีโรงแรมให้พักด้วยนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวนี้ผมเคยกินแล้วร้านนี้อร่อยนะครับ ก็ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ
สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกท่าน ร่วมกันแบ่งปันใจ เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิต
หาหาเจอปะ ได้อะไร
จะเอาอะไร
ร้านนี้ เช้าจะไม่ย้อนกลับ
อ่าได้นี่กำลัง กำลังจะกลับกันละแป๊บเดียวถึงไปถึงเออเดี๋ยวไปถึงพร้อมกันแหละ
ร้านนี้เป็นร้าน ข้าวด้งหมูแดงเตาถ่านนะครับ แต่ผมเคยมากินแล้วผมว่ารสชาติก็ ไม่ว้าวนะสำหรับผมนะอย่าเอาผมเป็นบรรทัดฐานนะแต่เรื่องสะอาดกับบรรยากาศดีโอเค นะครับเรื่องราคาก็จะสูงนิดนึงนะฮะ สตาร์ทที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อต่อต่อจานนะครับ เอาจะกินก็ต้องเดินไปต่อไปต่อคิวดิ แล้วนี่อะไรจะมาดูอะไร
จะมาดูเตี๋ยวไก่ไม่รู้อยู่ตรงไหน
อ่างั้นเดินไปดูอ้าวก็มา search ดูสิเราจะรู้ได้ไงว่าร้านไหนอ่ะ ตอนนี้ก็เดินมา ชมบรรยากาศไปก่อนฮะ เพราะเมื่อกี้เล็งแล้วว่าจะกินบะหมี่แต่ไม่รู้ว่า ข้างหน้ามีก๋วยเตี๋ยวไก่อะไรเปล่า นี่อเมซอนเพิ่งมาเปิดนะฮะ นี่ลอดช่องวัดเจดอย่างนี้ก็มีนะฮะ อร่อยแน่นอน confirm ลอดช่องวัดเกต ใครก็รู้จักนะฮะผมไม่ต้องบอกก็ต้องรู้ แต่เผื่อมีน้องใหม่นะฮะสนใจแบบยังไม่เคยได้ยินเอ้ยลอดช่องวัดเจดเนี่ยบอกเลย อร่อยมาก นะครับ อร่อยจริงๆ อันนี้จะมีเรือข้ามฟากนะฮะ นะครับบริเวณนี้นะฮะ นี่ครับ เดินไปตามลูกศรได้เลยนะครับ อ่าเราสรุปได้แล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะไปกินเอ่อ มีเสียงดนตรีพอดีเดี๋ยวเจอลิขสิทธิ์อีกนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่นะฮะก็ต้องเดินผ่านช่องนี้ไปเนาะ อันนี้ก็ยังเรายังอยู่บริเวณด้านข้างของ อ่าตลาดหลังวังนะครับผม นะครับใกล้กับวัดระฆังโฆสิตารามนะครับ
หลานในเต่าสองคน หลานในเ
อืม ถังแตกร้านนี้อร่อยครับผมเคยมาซื้อไปแล้ว ราคาไม่แพงชิ้นละยี่สิบบาทนะครับ
ปลาแกะปลาสบะตลาดสลัดโลค่ะ นะคะ ไปดีค่ะดูก่อนได้ค่ะ ไม่พอกิน
ของกินเยอะมากๆนะครับที่นี่นะฮะ บอกเลย ถ้ามาที่นี่ ได้ทุกอย่างครับและของก็ค่อนข้างอร่อยเนาะ
มันดับแล้วทีนี้พอมานี่มันก็ มาตามสายนี่
อ้อเหลืออีกหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับก็จะถึงร้านก๋วยเตี๋ยว ที่เขาว่าอร่อยนะฮะ อันนี้เรามาตาม ตามรีวิวเนาะ ที่เขาลงไว้นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่เอ่อ ฟาร์ม ร้านขายยานะฮะ ร้านขายยาฟาร์มซีโน่นะ คือตรงเนี้ยเป็นร้านร้านส่งนะร้านขายส่งยานะถ้าเพื่อนมาซื้อเนี่ยตรงเนี้ยเป็นร้านขายส่งยาที่ราคาไม่แพง ก็เพื่อนมาซื้อได้เลยนะครับ เนี่ยนะฮะ จะมีอยู่สองร้านนะครับร้านขายส่ง บอกเลยครับว่าถูกกว่าปกติประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมปกติเราซื้อร้านทั่วไปร้อยหนึ่งร้อยบาทเราก็จะซื้อแค่เจ็ดสิบบาท นะครับ ซื้อในปริมาณปกติด้วยครับไม่จำเป็นต้องซื้อแบบ ยกโหลยกอะไรไม่ไม่เกี่ยวฮะ นะครับ เราก็เลี้ยวซ้ายนะครับผมก็น่าจะถึงแล้วล่ะ นะครับ อ้าวข้ามถนนเหรอ อ๋อ ในนี้ข้ามถนนไปทำไมมันไกลจัง
ข้ามแยกแล้วถึงละ
ร้อยห้าสิบเมตรนะฮะแต่เดินเหมือนเดินสัก เดินมาเกือบสองกิโลแล้วอะ น่าจะเป็นร้านนี้ครับผม อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ก็น่าจะเป็นร้านนี้ ร้านนี้ไม่ใช่ก็ต้องไปอีกร้านหนึ่ง
เนี่ยเนี่ยร้านอะไร
ตี เย็นตาโฟรสเด็ดอะ ตีเย็นตาโฟรสเด็ดอะหวานไป เดี๋ยวลองเราชิมดูนะครับ ลองชิมดูเย็นตาโฟเย็นตาโฟต้มยำ ผมเอาเย็นตาโฟต้มยำครับ
ใช่ไหมครับ
เส้นใหญ่ครับ
เด็กตัวยำเผ็ดได้นะ
เผ็ดได้ครับ
เอา
ตัวย
เอาใหญ่โตยำเหมือนกันพี่เอาแต่หือกล้วยกับลูกชิ้นปลาแล้วก็ปลาหมึก
ำต้องหมึกไม่มี
อ๋อเอาแต่หือกล้วยกับลูกชิ้นปลา
ใหญ่ตัวยำ
โอเคเดี๋ยวอาหารมาแล้วมาดู อ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ว่ารสชาติ เป็นไงผมยังไม่ปรุงกันนะครับผม นะฮะ จะว้าวหรือไม่ว้าว อืมว้าวนะ เอาไปห้าดาวเลยอร่อย นี่มันไม่ได้ยังไม่ได้ปรุงนะนะครับ ผ่าน อืม กินไม่คาว
อร่อย
อืมอร่อย ปุ้ย confirm ว่าอร่อย นี่ผมยังไม่ปรุงนะฮะ อืม ลูกชิ้นปลา หอมนุ่มไม่มีกลิ่นคาวเลยนะครับ มีความเป็นเนื้อปลาเยอะมาก ก็สมแล้วที่เขาแนะเขาแนะนำว่าร้านนี้อร่อยโอเค
วันปะ
อืม
ไม่เหรอ
รักกินเลย ก็เลย ใครคอนเบิร์อร่อยจริงเพราะว่า เชฟปุ้ยเขาถ้าเบิ้ลเนี่ยถ้ากินเบิ้ลกินซ้ำเนี่ยคืออร่อยจริง
เอาดีวะ หรือกินอื่นต่อดีวะกินต่อดีวะ
น้ำลำไยก็ดูเหมือนทำเองนะครับ น้ำลำไยอร่อย ไม่หวานมากเกินไป นะครับ รสชาติดีอยู่ โอเค แนะนำครับ มาทานได้เลย ชื่อร้าน
ตี๋เย็นตาโฟ
เป็นละตีเย็นตาโฟรสเด็ด ข้างวัดระฆังนะครับผม โอเค บาย